เครื่องหมายจราจรประเภทป้ายบังคับนะคะ ป้ายหยุด รถทุกชนิดต้องหยุดเมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วจึงเคลื่อนต่อไปได้ด้วยความระมัดระวัง ป้ายให้รถสวนทางมาก่อน รถทุกชนิดหยุดตรงป้ายเพื่อให้รถที่กำลังสวนทางมาก่อน ป้ายห้ามกลับรถไปทางขวา ห้ามมิให้กลับรถไปทางขวาในเขตทางที่ติดตั้งป้าย ป้ายห้ามเลี้ยวซ้าย ห้ามมิให้เลี้ยวรถไปทางซ้าย ป้ายห้ามเปลี่ยนช่องทางเดินรถไปทางซ้าย ห้ามมิให้เปลี่ยนช่องทางเดินรถหรือช่องจราจรไปทางซ้าย ป้ายห้ามเลี้ยวขวาหรือกลับรถ ห้ามมิให้เลี้ยวรถไปทางขวาหรือห้ามกลับรถ ป้ายให้ทาง รถทุกชนิดต้องระมัดระวังและให้ทางแก่รถคนเดินเท้าในทางขวางทางหน้าไปก่อน ป้ายห้ามแซง ห้ามมิให้รถขับรถแซงขึ้นหน้ารถคันอื่นในเขตทางที่ติดตั้งป้าย ป้ายห้ามกลับรถไปทางซ้าย ห้ามมิให้กลับรถไปทางซ้ายในเขตที่ติดตั้งป้าย ป้ายห้ามเลี้ยวขวา ห้ามมิให้เลี้ยวรถไปทางขวา ป้ายห้ามเปลี่ยนช่องทางเดินรถไปทางขวา ห้ามมิให้เปลี่ยนช่องทางเดินรถหรือช่องจราจรไปทางขวา ป้ายห้ามเลี้ยวซ้ายหรือกลับรถ ห้ามมิให้เลี้ยวไปรถไปทางซ้ายหรือห้ามกลับรถ อันนี้ก็คือเครื่องหมายจราจรประเภทป้ายบังคับนะคะ